โอ้
แล้วมองกินหน่อยเดียว
มาครับตอนนี้ครับก็จะโยนทิปครับ ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับลูกไปแล้วครับลูกลอยไปแล้วครับโอ้ เออท้ายเราท้ายเรา โอ้เอียงว่ะ
เออเตียนเขาเลยเขาเลยอ่ะเขาเลยเรียบร้อยเรียบร้อย แล้วแล้วแล้วไปไปไปเอาโชว์ไปโชว์ไปเลย
หาย
เหี้ย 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 โอ้
พอรุ่นเขาเตรียมฮับขึ้นเลย
ไปอยู่ซ้อน
เฮ้ยถือไทยดิวิทยุ <laughs> วิทยุ
เนี่ยพอยากได้นี่ สี่ร้อยคนละ
วิทยุ
ใช่หรือใช่หรือ
เอียงก็
ว่าวิทย์ไม่ยัง
สเก็ต
ไม่สเก็ตไม่สเก็ต
เอิญเจตสกีไม่ใช่เจตสกี
ยังไงสเก็ตอ่ะ
มันสเก็ต
สกี
สเก็ต
ช่วงไหนมีเรียบร้อย
กล้าผ่าเช็ดหนา
อุ้ยลอยนึงเอง
เนี่ยไปเช็ดหนาเนาะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จีวรมาดิ ใช่เลยจีวรพระ
จีวรพระเอาไปอย่างจีวรพระไปเลือกซื้อขนมกินดิ อันนั้นนี่ยังอ่ะนะ ของเหรียญนี่ของดีอยู่พุ่นนี่ของดีอยู่พี่
ใส่กระดูกหมาใส่วะ
นี่ของดีอ่ะ
หาพี่อาร์ต
ของดี นี่มีไปอันใหญ่อยู่พุ่น
สามสอง